วันนี้ก็มาไขข้อสงสัยนะครับผมว่าขายหอยแครงลวกกำไรดีไหมนะครับผมตรงนี้ก็ตอบแบบเร็วๆเลยยืนยันคือ แล้วแต่บางพื้นที่นะครับผมคือบางพื้นที่เนี่ยเขาชาร์จราคาหอยแครงได้สูงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเหมือนแต่แถวผมเนี่ยขายกันอยู่ที่คือรับมาผมว่าทั่วประเทศเนี่ยมันไม่รับไปสูงไปกว่านี้หรอกนะคือถ้าเป็นราคาส่งจากต้นทางโดยตรงนะมันจะอยู่ที่ร้อยสี่ ร้อยห้า อ่าในไซส์ที่เป็นกลางเลยร้อยสี่ ร้อยห้าแต่บางพื้นที่เหมือนอ่าบ้านนอกอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกินสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาทนะครับผมแต่กรุงเทพอาจจะขายได้แพงหน่อยเพราะคนมีกำลังซื้อเนาะคือราคากลางมันค่อนข้างสูงแต่ทีเนี้ยคือ รวยไม่รวยมันอยู่ที่พื้นที่เนาะหรือการชาร์จราคาแต่เนี้ยปัญหาสมมติในพื้นที่ของผมเนี่ยปัญหาที่จะเจอเยอะๆว่าขายบางทีกำไรมันน้อยลงหรือปัญหาที่เจอบ่อยๆในการขายหอยแครงเราไม่ได้กำไรเลยเนี่ยมันหนึ่งคือมันมาจากการที่ข้อแรกเลยนะครับคือบางทีเราซื้อหอยแครงมาเนี่ยคือยกตัวอย่างเราซื้อจากหน้าร้านสิบกิโลเป็นหอยแครงที่ standard มาว่าต้องสดเป็นราคาดีคือที่ผมพูดไปคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ห้าสิบไซส์สวยไม่ได้เล็กจนเกินไปแล้วก็สดแน่นอนนะครับอันนี้คือเราซื้อมาคือในสิบกิโลเนี่ยคือถ้าเขาชั่งมาเจ้าที่เราซื้อมาเป็นราคาส่งดีๆหน่อยเขาก็จะ เอ่อส่งมาให้เราสิบกิโลแล้วเขาเจอมาให้เรามาสิบกิโลสองขีดเพื่อเผื่อน้ำหนักว่าบางทีเราเอามาส่งมาจากเขาหรือไปซื้อจากหน้าร้านเนี่ยมาถึงบ้านปุ๊บสดๆจริงๆแต่กลายว่ามันอาจจะเหลือ เก้าจุดแปด เก้าจุดเจ็ด นะครับผมก็จะเจอมาให้บ้างอ่ะเร็วร้ายสุดก็อาจจะประมาณ เก้าจุดหก เก้าจุดห้า ที่มันจะน้ำหนักมันลดลงซึ่งอย่างเดียวเลยที่กำไรเราจะหายคือมาจากการที่น้ำหนักมันหายไปถูกไหมครับ อ่าและอย่างที่สองคือ เราขายได้ไม่แพงมากมันก็ทำให้เรากำไรลดน้อยลงอีกแล้วอย่างที่สามนะครับผมที่จะเจอเลยก็คือว่าเราขายไม่หมด เพราะเพราะว่าต้นทุนที่เราขายเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราขายได้กำไรเหมือนแถวบ้านผมกำไรต่อกิโลอ่ะอ่าผมขายสองร้อยผมรับมาหนึ่งร้อยสี่อ่าค่าน้ำจิ้มสิบห้าอ่าก็เหลือประมาณกิโลละสี่สิบห้าบาทที่ผมได้กำไรอ่าแต่อย่าลืมว่าถ้าผมขายไม่หมดนะครับผมหนึ่งกิโลเนี่ยเท่ากับว่าถ้าผมขายหมดหนึ่งกิโลกำไรที่ผมขายมาทั้งหมดสามกิโลอ่ะห้าสิบคูณสามอ่ะ ผมจะหมดตัวไปเลยอ่ะทุกคนเข้าใจไหมจากที่อุคาอุตส่าห์มาได้ครึ่งทางแล้วอ่ะ ไอตัวสุดท้ายที่เหลือหนึ่งกิโลสุดท้ายอ่ะที่จะเป็นกำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมเน้นๆน่ะคือจากที่วันนี้ถ้าผมขายหมดอ่ะมันไม่ได้อะไรเลย อ่าทีเนี้ยคุณก็อาจจะมีโอกาสแก้ตัวว่าอ่าวันที่สองคุณใส่อังน้ำแข็งดูคลิปผมเยอะคุณก็ใส่อังน้ำแข็งไปแล้วคุณก็เอ่อเพื่อจะเตรียมขายในวันพรุ่งนี้ซึ่งมันก็ดีหน่อยเพราะคุณภาพมันก็ไม่ได้แย่ลงมากซึ่งมันก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะครับ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยอังน้ำแข็งเลือดอาจจะดำนิดนึงแต่อาวันที่สองปุ๊บคุณก็อาจจะวนไปโดยการที่วันที่สองเนี่ยก็ ขายเหมือนเดิมอีกก็ของเก่าปนบ้างอะไรบ้างก็ถือเป็นวิธีที่ดีเนี่ยครับผมแต่ถ้าบางไหนเนี่ยคุณบริหารไม่ดีหรือซื้อมาเยอะเกินนะครับผมพ้นไปถึงวันที่สามเนี่ยคือมันจะทำให้สินค้าคุณคุณภาพเริ่ม drop แล้วคนจะว่าไม่สดแล้วทีเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหาเลยนะครับว่าการบริหารสต็อกที่ผิดพลาดเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ลูกค้าติดคุณน้อยลงอ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบปัญหาเนี่ยมันจะมาพูดถึงสามข้อที่ผมพูดไปนั่นเองคือ นั่นแหละครับ มันก็เลยเป็นการที่ถามว่ากำไรดีไหมก็กำไรดีแต่ต้องระวังเพราะต้นทุนมันสูง บางพื้นที่ขายได้แพงหน่อยก็ดีไปว่า เออทดในเรื่องของกำไรไปขาดทุนไม่เยอะนะครับผมแต่บางพื้นที่พอขายได้ต่ำๆต้องแข่งกันเรื่องของราคาเนี่ยขายยากต้นทุนก็สูงมาก็แพง ค่าน้ำจิ้มอีกแต่บางทีไม่หมดก็ต้องมีค่าน้ำแข็งในการใส่ลังไว้อีกนะครับผมซึ่งก็เลยบอกว่าถามว่ากำไรดีไหมสรุปเลยนะครับผมพอได้ แล้วแต่พื้นที่ แต่ต้องบริหารในเรื่องของรับมากี่กิโลดีๆอย่าเอามาเยอะเกินน้อยได้น้อยเพราะต้นทุนมันสูงกำไรมันไม่ได้มากนะครับผมกำไรแค่หนึ่งส่วนสามเองนะครับผมก็ต่อไปตรงนี้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองขายดูก็ไปลองกันได้เลยซึ่ง ผมขายมาห้าปีแล้วลองให้แล้ว อย่างบอกก็สรุปก็คือว่าพอได้นะครับแต่ก็คือบริหารดีหน่อยคุณภาพจะได้ดีนะครับผมและจะได้ขายหมดนะครับผมขอบคุณครับ